พร้อมนะคะ ลูกค้าจ๋าพร้อมนะลุงเริ่มเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตเริ่มเลยนะไม่ลีลานะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตเริ่มให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบนะลูกค้าจ๋าฮานอยวันนี้มีเลขเจ็ดค่ะฮานอยวันนี้มีเลขเจ็ดลูกค้าจ๋า ฮานอยวันนี้มีเลขเจ็ดจ้ะลูกค้าจ๋าใครไม่กดแชร์ใครไม่พิมพ์เม็ดเดียวบอกเลยนะวันนี้ไม่ส่งให้นะคะลูกค้าจ๋าไปต่อนะคะลูกค้าจ๋าไปต่อเลย รอบเลขเจ็ดแล้วก็เลขห้าค่ะ เจ็ดสามห้าค่ะพี่รักเจ็ดสามห้าจ้ะลูกค้าจ๋ากดแชร์แล้วบอกใบวินกดแชร์แล้วบอกใบวินนะคะลูกค้าจ๋ากดแชร์แล้วบอกใบวินขอคนละหนึ่งแชร์นะไม่ต้องกดแชร์เยอะค่ะลูกค้าจ๋าไม่เอาเก้าแชร์สิบแชร์ไม่เอาเก้าแชร์สิบแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์พอแม่ใครแชร์แล้วบอกใบวินเดี๋ยววันนี้จะดูดทุกคนใครพิมพ์มาใครแชร์แล้วจะดูดทุกคนนะคะลูกค้าจ๋าจะดูดทุกคนเลยไม่ต้องไปเสียเงินเข้ากลุ่มแพงๆไม่ต้องไปเสียเงินเข้ากลุ่มแพงๆลูกค้าจ๋ากลุ่มฟรีกลุ่มแม่นที่นี่ค่ะ อือหือเลขสวยมาก เลขสวยมากจริงๆพี่จ๋าถ้ามองนะคะลูกค้าคือตอนนี้เจ็ดสามห้าเด่นเจ็ดสามห้าแปดเด่นค่ะเจ็ดสามห้าแปดแอลลุงอ่านอย่างนี้นะเจ็ดสามห้าแปดนะคะลูกค้าจ๋าพี่ฝนแชร์แล้วพี่ฝนจ๋าพี่ฝนจ๋าพี่แอดลุงเห็นพี่ฝนมาทุกวันเลยพี่ฝนจ๋าเปิดสาธารณะนิดนึงนะใครที่แชร์แล้วมันไม่ขึ้นผู้แชร์เลยค่ะลุงขามันขึ้นอะไรไม่รู้มันไม่ขึ้นคำว่าผู้แชร์เลยพี่จ๋าพี่จ๋าเปิดสาธารณะนิดนึงพี่จ๋าเปิดสาธารณะเปิดรูปโลกนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าตอนกดแชร์นะจัดให้ค่ะลูกค้าไปต่อค่ะ ครบแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสามศูนย์แปดห้า เจ็ดสามศูนย์แปดห้าหรือจานเป็น แปดสามห้าเจ็ดศูนย์ แปดสามห้าเจ็ดศูนย์นะคะลูกค้าจ๋าเมื่อวานนี้ซื้อไม่ทันเสียดายจังเลยครับแอดทำไมผมฟาดหลักหมื่นอ๋อเมื่อวานนี้ซื้อไม่ทันเหรอลูกค้าเลิกงานเย็นใช่ไหมเลิกงานเย็นใช่ไหมลูกค้าจ๋าใครที่ซื้อทันรอบพิเศษอัดหนัก พูดแค่นี้รอบพิเศษอัดหนักนะคะลูกค้าจ๋ารอบพิเศษอัดหนักนะสวัสดีทุกคนเลยจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปต่อค่ะ อ่าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าขึ้นไหมคะแอดไม่ขึ้นเลยค่ะพี่ฝนจ๋าไม่ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นเลยนะลูกค้าจ๋าไหนใครพร้อมใครพร้อมดูเม็ดเดียวใครบอกแอดลูกค้าอยากเข้ากลุ่มแล้วอยากเข้ากลุ่มแล้วอยากเล่นเกมแล้วลูกค้าจ๋าดันเลขเก้าขึ้นมาดันเลขเก้าขึ้นมาลูกค้าเดี๋ยวลุงคั่นเวลาให้ดันเลขเก้าขึ้นมาเจาะเรื่อยๆก่อนนะใครพร้อมแล้วดันเลขเก้าใครพร้อมแล้วดันเลขเก้าเช็คตัวเองเลยนะคะลูกค้าจ๋าให้ขึ้นผู้แชร์ด้วยนะ ลูกค้าได้ของไอ้ลุงไปอ่ะลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเลยมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่โชคแต่ลาภนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าลุงก็ บูชาแต่ของดีๆนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็แจกแต่ของดีๆมงคลให้ไม่ต้องเสียเงินแจกเป็นค่าน้ำใจนะคะลูกค้าจ๋าถือว่าเป็นค่าน้ำใจนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยกดเลขเก้ามาลูกค้า แชร์แล้วกดเลขเก้าใครกดแชร์แล้วกดเลขเก้าลูกค้าจ๋านอกจากวันนี้จะได้ร่วมเล่นรับของมงคลจากไอ้ลุงแล้วลูกค้าจ๋าไอ้ลุงนะคะจะปลอบใจใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะจะปลอบใจด้วยการดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี โคตรเจาะเม็ดเดียว วี ไอ พี โคตรเจาะเม็ดเดียวแอดลุงขายลุงขาไหนขอดูไอ้กลุ่มหน้าตา วี ไอ พี หน่อยเถอะว่ามันเป็นยังไงเข้าไปแล้วมันจะร่ำจะรวยยังไงอยากจะรู้ รอบพิเศษไอ้ลุงสั่งอัดหนักๆเก้าศูนย์เก้าหกบนล่าง รอบพิเศษนะลงให้สี่โมงครึ่งนะคะลูกค้าจ๋ารอบพิเศษสั่งอัดหนักนะคะเก้าหกเก้าศูนย์นะคะแตกบนล่างรอบธรรมดาลุงสั่งรูดศูนย์ค่ะรอบธรรมเอ่อรูดเจ็ดค่ะรอบธรรมดาสั่งรูดเจ็ดนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เก้าเนาะออกเจ็ดเจ็ดค่ะที่รักออกเจ็ดเจ็ดค่ะที่รักค่ะตรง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 ค่ะแม่ตรงตรงนะคะลูกค้าจ๋าพร้อมแล้วกดเลยเก้า ขึ้นแล้วจ้าพี่ฝนจ้าขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะลูกค้าและอยากเห็นกลุ่มแม่ลุงจังเลยอะกลุ่มแม่ลุงแม่นจริงหรือเปล่าดีแต่คุยหรือเปล่าคะดีแต่คุยหรือเปล่านี่ล่าสุดอันนี้คือล่าสุดที่ลูกค้าถูกหวยลาวกันนะก็ห้องแตกค่ะลูกค้าถูกคนละร้อยสองร้อยสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทก็คือห้องแตกอะลูกค้าเอาง่ายๆลุงมีหลายกลุ่มนะแต่กลุ่มทุกกลุ่มจะต้องเป็นนายลุงกลุ่มทุกกลุ่มจะต้องเป็นนายลุงนะคะลูกค้าจ๋าดูนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากเข้าวันนี้เดี๋ยวจัดให้นะคะใครพร้อมแล้วกดเลขเก้าใครพร้อมแล้วกดเลขเก้าจ้าลูกค้าใครพร้อมแล้วกดเลขเก้านะคะ ไปปังกันต่อเนื่องนะคะลูกค้าจ๋าเราจะไปปังกันต่อเนื่องเลย เมื่อวานออกศูนย์เก้าวันนี้ก็ออกเก้าศูนย์อีกได้ค่ะเมื่อวานออกศูนย์เก้าวันนี้ก็ออกเก้าศูนย์อีกได้นะคะลูกค้าจ๋าพี่ปามิตาบอกว่าขอปังๆแบบเมื่อวานค่ะจัดไปจัดไปวันนี้อาจจะปังกว่าเมื่อวานก็ได้ลูกค้าจ๋าอาจจะแตกสามตัวใครจะไปรู้ ทำตามที่ลุงบอกเลยลูกค้าถ้าใครยังไม่ดูดให้พิมพ์คำว่าเข้าฟรีก่อนถ้าใครกดตามแล้วกดตึงหน้าจอแล้วมันดูดได้มันกดได้ลูกค้าบอกว่าได้แล้วให้ลูกค้าบอกคำว่าได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋ากดไปแล้วบอกไอ้ลุงเลยบอกแอด เข้าฟรีแอดขาขอใบวินเข้ากลุ่มฟรีไปแจ้งกันเลยไปแจ้งกันเลยเดี๋ยวดึงเข้า เสร็จเรียบร้อยจ้าง่ายมากลูกค้าได้แล้วค่ะอุ้ยเก่ง ได้หลายคนเลยเก่งมากพี่เก่งมากนะคะลูกค้าจ๋าใครได้บอกได้ใครบอกแอดค่ะกดแล้วไม่ดูดกดแล้วไม่ไปไหนเลยไม่เห็นมีลิงก์อะไรเลยบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้ขึ้นมาลูกค้าลุงจะได้ช่วยดูนะว่ามันติดปัญหาตรงไหนทำไมมันถึงไม่ดูดนะคะนะคะลูกค้าจ๋าใครได้บอกได้ทำตามที่บอกง่ายมากแดงว่าวันดูดดีมาก อุ้ยงาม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 ค่ะที่รักงามมากงามมากมากเลยเจ็ดกับห้าวันนี้ต้องมาต้องฟังแล้วแหละเมื่อวานได้เก้าหกเต็มเต็มเลยขายลุงโคตรแม่นเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเมื่อวานนี้ได้เก้าหกห้าบาทลูกค้าจ๋าต่อไปนะคะ งามงามเลยลูกค้า จัดให้แบบงามๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าจัดให้งามๆเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยลูกค้าเห็นชัดไหมอ่ะเห็นชัดเนาะลูกค้าจ๋าตัวเน้นหนักๆจะบอกแค่นี้ลูกค้าไม่ต้องสนใจคือในตารางเนี้ยมันแบ่งสองสองรอบคือรอบพิเศษกับรอบธรรมดาแอดลุงจัดหนักคือรอบพิเศษกับรอบธรรมดาเท่านั้นจัดหนักคือรอบพิเศษแล้วก็รอบธรรมดาลูกค้าจ๋าตัวอื่นนะเดี๋ยวลุงจะไปแยกในกลุ่มให้เข้าไปแล้วใครกดได้แล้วเข้าไปแล้วลูกค้าไปสังเกตคำว่าเม็ดเดียวกับอัดหนัก เม็ดเดียวกับอัดหนักตัวเม็ดเดียวก็คือซื้อตามสองรอบมันมีหางเดียวตัวเม็ดเดียวคือซื้อตามสองรอบเพราะมันมีหางเดียวแต่ตัวอัดหนักให้ซื้อเฉพาะรอบ ต่อไปจะเป็นตัวฟันนะ ลูกค้าจ๋าตัวฟันห้าเนี่ยไอ้ลุงเน้นที่หน่อยพิเศษนะลูกค้าฟังดีๆมาฟังกันก่อนเด้อลูกค้านะคะลูกค้าจ๋าตัวฟันเลขห้าเนี่ยไอ้ลุงเน้นไปที่ฮานอยพิเศษก็คือตอนรอบห้าโมงห้าโมงเท่าไหร่นะห้าโมงครึ่งห้า เพราะว่าในกลุ่มอะมันมันเป็นเหมือนแบบว่าเก็บคนเยอะไงลูกค้าเก็บทีละห้าพันคนห้าพันคนแบบนี้ถ้าใครไม่มีไลน์มันกดโหลดไม่ได้นะใครไม่มีไลน์กดโหลดไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะลูกค้านะลุงก่อยทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะลูกค้าจ๋าแล้วเกิดเจอกันวันพรุ่งนี้หวยลาวด้วยแล้วเจอกันนะคะลูกค้าจ๋าหวยลาวเม็ดเดียวอยากแตกกระจายแบบงวดที่แล้วจัดจะจัดมานะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเจอกันตอนพรุ่งนี้เนาะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ